ตกตกนี่กลับบ้านเลยเอาตะกร้อไว้แล้วตัวกลับนะครับตกนี่แพ้เลยออกอ่าตกปั๊บไม่มีกลับ ไม่มีกลับไปเลี้ยงใหม่กลับบ้านแล้วเอาตะกร้อไว้นี่ เออเอาตะกร้อเอาปิ๊บเอาเก้าอี้คุมกลับบ้านนะครับดาวเด่นแต่งกายเรียบร้อยแต่งกายเรียบร้อยเราเราลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะครับ เวลาภาพเนี่ยมันออกไปเนี่ยมันมองดูดีนะครับแล้วก็สถานที่ตรงเนี้ย ร้อยวันพันปีนักกีฬาเนี่ยต้องแก่งแต่งกายเรียบร้อยนะครับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นลาน ลานตรงเนี้ยเชื่อไหมว่านี่คือจุดศูนย์กลางของจังหวัดชลบุรีเลยนะที่ท่านนั่งกันอยู่ตรงเนี้ยท่านลองยืนอยู่จุดปั๊บแล้วมอง ด้วยแผนที่ Google Earth นะฮะตรงนี้คือจุดศูนย์กลางของจังหวัดชลบุรีเลยมองได้เห็นทุกอำเภอ เอาอย่างเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดถ้าเกิด
อะ
คนคนหนึ่งเข้ามาชนฝั่งเขา
ไอคนชนอะออก ใครที่ไปเดินชนไอไอถิ่นเขาอะจริงๆมันสามเมตรแต่พื้นที่ใครชนเนี่ยออกเรามีกรรมการกิตติมศักดิ์เยอะ เปิดเพลงตะกร้อ เดี๋ยวนะ
เอ้ย
อ่า
นี่
เออตะกร้อใช่
ไม่ใช่ความสูงดอกอะไรดอกดอกสูง
อะ เดาะเนี่ยหมายความว่าเดาะอย่าเกินโด่งไปไอเอ็มเดาะอันนั้นเชิญกลับบ้านเอ็งต้องเดาะอ่ะเดาะยังไงอ่ะเดาะแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกลับบ้านเล่าตะกร้อไว้ไม่ได้เออ นะครับเนี่ยตะกร้อชิงธงนะครับเสร็จ ซุปเปอร์สตาร์เสร็จนะไม่เกินหัวไอ้ที่เขาเดาะอ่ะหมายความว่าเดาะไม่เกินหัวเอออย่างเงี้ยนี่อาจารย์จุกนี่แชมป์ทันสนามหลวงสี่สิบปีที่แล้ว นี่คว้าธงมาแล้วเอา ถ้าพร้อมก็บอกอันนี้น้องๆหนูๆใครสนใจโดดลงมาเลยเจ้าสิทธิ์เจ้าเบนยังไม่กลับอ่ะลองไปสารลองหน่อยมาแล้วเฮ้ยมันต้องได้สัมผัสนี่มาเมืองชล อ่ะ เอาพอยังอาจารย์อ่ะดูเจ้าบัง เออเหรียญทองกับเหรียญเงินเหรียญ อ่ะแห่งชาติกันเลยทองเงินทองแดงก็อยู่ด้วยกันน่ะเออวอร์มเลยนะไอ้ยาสามรอบนะ แล้วเราคว้าธงตอนไหนอ่ะรอบที่สาม ผมว่าคว้าแม่งรอบแรกเลยร้อยเออมันจะได้ออกเร็วแล้วมันมีคนอื่นเรามีรอบชิงอ่ะ มันจะได้หล่นเร็ว อ่ะคว้ารอบแรกเลย ไอ้คว้าธงรอบแรกแล้วเองก็ไอ้ดีเลยเว้ยเจ้า เจ้าคิงมันมึงไอ้บังเก้าอี้ เก้าอี้ดู
รอบแรกก็พอเลยเหรอ
รอบแรกก็เดินให้ครบสิครบสามรอบไง ใช่ไหมมันต้องถือธงไปด้วยไงมันจะได้บังคับแล้วรอบที่สามแบกเก้าอี้กลับได้ไหมมันจะได้ตกเร็วเออกูว่าธงเสร็จรอบที่สองเก้าอี้รอบที่สามโต๊ะ รอบที่สี่แผงไฟ ไอเอ็ม นั่นแหละแชมป์ <laughs> กูว่าเดี๋ยววันที่สิบเก้าไปด้วยกันเดี๋ยวเกาะสีชังอายางอ้าว อ้าวมาตะกร้อชิงธงนะครับตกกลับบ้านตกกลับบ้านเอาเพลงหน่อยตกกลับบ้าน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  เอ้ยเอ้ยตกกลับบ้านตกกลับบ้าน เอาธงไอ้คิงธงธง
แล้วไม่ได้แล้วไอ้
มัน เอาเอาสาธิตก่อนเอาใหม่อ้าวอันนี้ยังไม่เข้าใจเอาธงรอบแรกเลยเอ็มถูกต้องไอเอ็มได้แชมป์ละ ตกก็จบ กูว่าเสร็จเว้ยเดี๋ยวเปิดเพลงเนาะเออ เอาใหม่ใหม่มันโถตะก้อยอย่างเงี้ยเล่นได้ทั้งหมู่บ้านเก่งจากไหนมาไม่ไม่เป็นไร ตะกี้วอร์มอ่ะอันนี้รู้นะ
คว้าธงรอบแรกเลย
เออฟ้าธงรอบแรก แล้วก็เดาะสามรอบ เออ ฮัลโหล เดี๋ยวตอนไอ้นี่เปิดเพลงแล้วเราเปิดไมค์ด้วยแล้วเราจะได้ เออเดี๋ยวเปิดเพลงเบาๆไปเออ อ่าโอเค พร้อมนะอันนี้รอบนี้เอาจริงนะตะกี้วอร์ม
ออกเลยนะตกตกต้องออกไปเลย
ตกแล้วออกเลยนะ อ้าวแล้วเดี๋ยวเอาคู่เอาหาคู่เข้าชิง เริ่มขึ้นแล้วครับนี่คือตะกร้อโบราณ นั่นคือตะกร้อชิงธงมาแล้วขวาธงด้วยนะขวาธงด้วยนะขวาธงด้วยนะอ้อมเรียบร้อยไปกลับบ้านเหรียญทองซีเอเหรียญทองไอ้นี่ไปฮะโอลิมไอกีฬาเขตโอ้ยออสได้เว้ยออฟขวาธงนะขวาธงนะ ขวาธง ขวาธงไอเอ็มมันเก่งเว้ย โอ้ดอกเก่งว่ะเออเอาละสิ เฮ้ยออก เอ็มได้ป่ะ เอ็มเออล่วงไปเจ้าออสเข้าชิง โอ้โอเคเข้าชิงคนหนึ่งแล้วมาคนต่อไป <laughs> เสร็จ ว่าแล้วเก่งมาจากไหนเอาชิงธงต่อเอา เอ้ยเราว่ารอบเดียวก็พอเนาะ เพราะว่าดูแล้วรอบเดียวก็พอเหนื่อยเสร็จ อ้าวมาโดดมา มาสี่คน ออสออสรอชิง เสร็จชิงเงินรางวัลด้วยนะมีเงินรางวัลให้ มารอบเดียวเอาธงปักเหมือนเดิม อ้าวมาข้องใจเจ้าเอ็มหาย เออมา
รอรอใครออสสองคนอ่ะ
เออใคร ไอเอ็ม เอ็มเอ็มเข้าไหม
รอบเดียวเข้าอ่ะ
อ๋อเอ็มได้รอบเดียวได้ใช่ไหมเอาเอ็มได้อ้าวเอ็มรอรอชิงอ้าวขอให้อีกสองท่านมาใครก็ได้ มาเด็กๆเลย อ้าว ไม่มีอ่ะมากรอกน้ำไปลองซะหน่อยอ่ะ มาหน่อย อ้าวมีไหม เอาอุตสาอย่าให้เสียชื่อเอาใส่รองเท้ามา เนี่ยฮะตะกร้อชิงธงรอบเดียวเฮ้ยรอบเดียวก็ลำบากแล้วจะรอสามรอบเราก็เออ นะครับสนุกนะฮะกีฬาไทยๆเดิมๆเราอยากจัดตะกร้อถวาย พระองค์ท่านนะครับ อ้าวทีมที่สองรอบเดียวพอคว้าธงได้รอชิง อ่าแต่งกายเรียบร้อยแต่งกายเรียบร้อยออกอากาศแล้ว เออ นะครับที่ชมอยู่นี่นะครับคือตะกร้อชิงธงนะครับ สนุกนะครับเล่นได้ทั้งหมู่บ้านเป็นตัวอย่างของ อ่าเยาวชนของชาติเลย เอาเลยมาอย่าวิ่งอย่าวิ่งค่อยๆค่อยๆอ้อม
อีสานมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับให้เดาะนะครับ <laughs> เอ้ย อ่าละ ทำไมอ่ะเซฟทำไมโอ้ยน้องดาวน้องดาวได้ น้องดาวได้ น้องดาวได้เอาละสิรอชิง รอบเดียวจบอ่าน้องดาวเข้าชิง ชิงสี่คนใครบ้างอ่ะ
แบ่งแบ่งปันตะกร้อ
ใคร
ไอออสน้องดาวเอ้นี่ถูกผู้
มีมีใครอยากเข้ามาเล่นอีกว่ารอบคัดเลือกบังเอามั่งไหม สู้เด็กไม่ได้เนาะอุตสาหญิงอ่ะเอาเปล่า อ่าแล้วก็หญิงเอาสักสี่คนลองดูไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวทีมมากอกน้ำต่อ เอาไหมเอกวี จดรายชื่อหน่อย
เดี๋ยวก่อนกินมาบอกน้ำแจก
เออหลวงปู่ทวดเอาโอเค แจกแจกได้เลย
คนดู
แจกคนดูหลวงปู่ทวดนะครับมีมีอาจารย์มีไมค์ใช่ไหม อ่าได้ได้ เออมันเป็นยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวอ่ามีต่อไปก็สี่คนใช่ไหมหรือว่าจะชิงเลยอุตส่าห์เอาดิลองดู มีไหมอ่าเนี่ยเนี่ย เออมาเลยมาเลย มาสนุก เออบางเอาโธ่เหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติเฮ้ยวันนี้มันก็มาครบไหมเนี่ย เหรียญทอง เงินทองแดงครบอ่ะทีมมากอกไอ้ชิงได้ฮะ อ้าวชิงเลยมา อ่ามีอีกสองใส่รองเท้าอยู่ นะครับต่อไปก็ชุดที่สาม นะครับมีรอเข้าชิงแล้วกี่คนสี่คนใช่ไหมอ่าเดี๋ยวคัด นะครับนี่คือตะกร้อชิงธงนะครับอยากให้พวกเราเนี่ยได้รู้ว่าในอดีตนั้น มีการแข่งขันกีฬาชนิดนี้เกิดขึ้นนะครับ เอาอย่างอ่าจับโลก เอาเลยครับเชิญอ่า
เพื่อหลานถึงเหนื่อยคัก
อ่า
บ่ยักเหนื่อยใจ
นะครับนี่คือตะกร้อชิงธงนะครับ
ชมรมตั้งไว้ บ่ปานิ
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเคยคอมเมนต์ว่าอยากให้
ยังมีแห่งที่สู้เพื่อลูกเพื่อหลาน
เด็กรุ่นหลัง ได้เห็นตะกร้อ
คนฮักตะกร้อโมโหเฮาคนอีสาน
ที่ ชิงธง นะครับ
ให้
ใช้อวัยวะของร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้เก่งหลุดเอาละสิเหลือเจ้าบังคนเดียว เอาละสินะครับ อ่าโอเคมา อ้าวต่อไปเข้าชิงมีใครเรียงหน้ามานะครับ นะครับจัดสาธิตไว้นะครับเราจัดตะกร้อลอดห่วงเนี่ยหลายๆแบบนะครับเมื่อวานก็ตะกร้อเตะทนไปแล้ว นะครับวันนี้ก็ตะกร้อชิงธงเดี๋ยววันหลังๆก็มีอีกฮะมีวงเล็กวงใหญ่ฮะหาเรื่องนะให้เตะบนโต๊ะ นะครับวงเล็กเดี๋ยว เดี๋ยวหาจังหวะหมูเราจัดตะกร้อทั้งเก้าแปดคืนน่ะ มีมีที่ไหนบ้างที่ตัดจัดติดต่องี้ไม่มีนะ มีที่ไหนจัดติดต่ออย่างนี้บ้างเนี่ย นะครับอ่าห้าโต๊ะเลยรอบชิงเลย เจ้าเอ็ม เอ็มอ่ะเดี๋ยวรายชื่อยังครบยังยังเนี่ย เอาแว่นตากูหายอีก
น้ารอบเดียวเลยใช่ป่ะ
เอารอบเดียว
ผมเก่งรอบ รอบเดียวเลย รอบเดียวจบเลย
รอบเดียวจบ อ่ะแว่นตาอยู่บนเนี้ย
โดยมากมาจบอยู่ตรงเตะเก้าอี้นี่แหละ
เอาไอ้เจ้าเปามาได้เลยเนี่ย เปา
ได้ได้
เหรอพัชรพล ไอไออ่ะ อ่ะ อ่าเตรียมตัวเอกวีเออยืนตรงไหนก็ได้แล้วแต่เอ้ยแต่เออยืนถูกแล้วเพราะว่าต้องยืนอย่างนี้เวลาเดี๋ยววนชนกัน นะครับให้วนซ้ายมือนะอย่าวนสวนกันนะวนซ้ายมือ เอาอย่างรอบชิงชนะเลิศชิงเงินรางวัลเท่าไหร่ห้าร้อยบาทอาจารย์จุกรับ เงินรางวัลห้าร้อยบาทนะหนึ่งสองสามสี่ห้าคนเนี้ย เอานะ
ห้าร้อยคนละร้อยนะ
ห้าร้อยกับคนละร้อย เอาเลยดิห้ามวิ่งนะครับห้ามวิ่งให้ดอกเออ เอาละสินะครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้โหเอกวีมันไม่เสียชื่อเลยมันแน่จริงๆปรบมือให้เลยครับ ชนะเลิศตะกร้อชิงธงเดี๋ยวคราวนี้มาดวลกับ เด็กๆโอเคเนาะเนี่ยครับจบ
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม